อ๋อ ตอนที่แล้ว
จำนวน2บ่อ งานซ่อมเปลี่ยนโครงหลังคาและกระเบื้องหลังคา งานติดตั้งประตูหน้าต่าง งานก่อ
ควรต้องลงไปดู แต่นั่นหมายถึงว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการในลักษณะสภาประชาธิปไตย
ทุกท่าน
การศูนย์ประสานงาน โครงการอันเนื่องพระราชดำริ ให้กับนางสิริพร แก้วน้อยณบ้านเลขที่ 17/3 หมู่ที่
เพราะต้องสะพายกระเป๋าไงมันไม่เรียบร้อย
กับผม ในนามผู้แทนของครอบครัว
ต้องเปลี่ยนเลน
ปรุงซ่อมแซม บ้านพักอาศัยให้กับนางสิริพรแก้วน้อยเพื่อคนทราบดังนี้กระทำพิธีส่งมอบในวันนี้ โดยในวงที่ผ่านมาได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุน สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค
หมดต้อง ยกอก อึ๊บ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้กรุณาเปิดกรวย ถวายราชสักการะครับ
ผู้แทนในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 51 และ 52 ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับก็จะรับมอบในส่วนของ
อันนี้ติดไว้ให้ รัฐ
พลตรีเฉลิมพร ขำศรีจากพระราชดำริในโครงการซ่อมสร้าง
หมดเลยครับ แต่ไว้
เสริมสุขนะครับ
แต่ไว้แต่ไว้แต่ไว้เจ้าของบ้าน
ในบ้านให้กับนางสิริพรในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเมื่อได้
ได้เอา แขน ถือไว้ถือไว้
ประดับพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะครับ
พระมีพระ
เน้นย้ำก็คือในส่วนของการ
ติดไว้ติดไว้ ติดไว้
เรียกว่าเป็น
พระ
ต้องเป็นคนดีนะครับเป็นที่ยอมรับของสังวัดนะครับอาจจำนวน4รูปด้วยกันนะครับ
จะทำให้
ค่ะค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสอง
นะครับได้มอบภายในบ้านไปแล้วนะครับขออนุญาตข้ามลำดับเลยครับ มอบให้กับผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะหนูชื่อนางสาวสุพนีแก้วน้อยค่ะเป็นบุตรของนางสาวนางสิริพรแก้วน้อยค่ะ ค่ะก็ ขอขอบคุณผู้ที่มอบบ้านหลังนี้ให้นะคะก็
ครับและในลำดับนี้นะครับ
ค่ะได้ภาพสองครั้งนะคะ
จับเอาปลาเหล่านี้นะครับบริโภคในส่วนของครัวเรือนแล้วก็